ลุงพลและป้าแต๋นเผยนิสัยจ๊ะโอ๋ CEO สาวสวยคนดังเคยร่วมงาน ลุงพลป้าแต๋นเผยนิสัยจ๊ะโอ๋ CEO สาวสวยคนดังยังชมก็ว่าคุ้นๆหลังเคยร่วมงาน เป็นกระแสในติ๊กต็อกก็ว่าคุ้นๆลุงพลและป้าแต๋นเผยหลังเคยร่วมงานจ๊ะโอ๋ CEO สาวสวยแซ่บคนดังยังชมว่าก็น่าคุ้นๆตอนนี้เป็นข่าวใหญ่โซเชียลจากกรณีแห่ส่องความสวยแซ่บของ CEO สาวจ๊ะเอเจ้าของแบรนด์ดังที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลตอนนี้ หากยังมีคนจำได้จะเคยเห็นภาพที่ลุงพลกับป้าแต๋นเคยร่วมเฟรมร่วมงานกับ CEO สาว ขณะที่รายการลุยชนข่าวช่อง 8 ได้ไปสัมภาษณ์ลุงพลไปร่วมงานกับ CEO สาวจ๊ะเอได้ยังไงลุงพลเผยภาพที่เห็นเมื่อ 2-3 ปีจ๊ะโอติดต่อมาให้ไปทำงานเป็นพรีเซนเตอร์ตอนนั้นเท่าที่สัมผัสจ๊ะโอก็เป็นคนน่ารักดีไม่ได้ดูมีท่าทีอะไรร่วมงานก็ระยะสั้นเป็นคนน่ารักสวยรวยและเก่งพูดจาดีสุภาพ ตอนนั้นถ่ายงานร่วมกัน2 วันทราบว่าเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์แต่วันที่เขาฉลองยอดขายเราไม่ได้ไปจากนั้นลุงพลกับป้าแต๋นก็ไม่ได้ติดต่อเขาเลยบ้านเราเห็นเขาเป็นคนสวยคุยดีพูดหวานก็ไม่ได้มีอะไรมากเขาเป็นเจ้าของแบรนด์ล่าสุดเห็นเขาในติ๊กต็อกป้าก็คุ้นๆ